สวัสดีทุกคน วันนี้มีอะไรมาก วันนี้จะมาบอกวิธีการ เอา Gopro8 ติดกับหมวกแล้วก็พร้อมไมค์ ทำให้หมวกแบบดูแบบมันดูเท่เท่ขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้เราใช้โทรศัพท์ถ่าย เดี๋ยวเราขอหาอะไรมาตั้งก่อน เผื่อเราไม่ตั้งก็ได้ อุปกรณ์แรกนะ อุปกรณ์ที่เรามีนะทุกคน มีหมวกตัวนี้ใช้เป็นหมวกบิโมล่านะ หมวกที่เราถ่ายคลิปประจำ เราใช้หมวกตัวนี้นะ หมวกตัวนี้ซื้อมา 2,500 นะทุกคน อุปกรณ์ก็มีหมวก มีนี่ทุกคน นี่เขาเรียกว่าข้องอ โฟกัสก่อน โฟกัสดิ นี่ทุกคน เขาเรียกว่าข้องอนะทุกคน หมวกเนี้ยมันอาจจะมีร่องรอยที่เราติดแล้ว แต่เราจะมาบอกวิธีให้แบบ คร่าวๆนะ ปึ๊บ โอ้โห ถ่ายยากเว้ย นี่ อันนี้เป็นข้องอนะทุกคน มีข้องอ มีกาว 3M แป๊บนึงทุกคน มี 3M นะ มีกาว มีไมค์ สำหรับ GoPro ต้องใช้นี่นะทุกคน เห็นขีดนะ ขีดเนี่ย เห็นนะ ตัวขีด ปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยว นี่ เนี่ยเห็นปะ ขีดเนี่ย มันต้องมี2อัน ถ้า3ขีดมันเป็นของโทรศัพท์นะทุกคน มีไมค์ มีตัวนี้ เขาเรียกอะแดปเตอร์ของ GoPro นะทุกคน อะแดปเตอร์ตัวนี้ราคา 2,000 นะ อะแดปเตอร์ 2,000 นะทุกคนตัวนี้ราคา 2,000 ถ้าตัวนี้ผมสั่งซื้อในเน็ตมา ตอนนั้นมันลดราคาเหลืออยู่ 1,700 1,800 แต่ถ้าซื้อร้านทั่วไปราคา 2,000 มีเคส ซิลิโคน Gopro8 ใส่เพื่อดูสวยเท่ กันกระแทกด้วย กันฝนด้วย แล้วก็มีตัว Gopro8 ทุกคน วิธีติดตั้งอย่างแรกเลยนะ ก็ เราข้องอเนี่ย นี่ อันนี้มันเป็นรอยที่แบบเราใช้ประจำนะ เนี่ยข้องอ เราก็หามุมปั๊บ หามุมให้แบบมันตั้งให้ตรง ถ่ายคนเดียวมันลำบากหน่อย อึ๊บ แป๊บหนึ่งทุกคน ขอหาอะไรไอ้นี่แป๊บ ได้แล้ว นี่ ข้องอ ถ่ายคนเดียวอย่างนี้แหละ เอานี่ออกก่อนเกะกะ มา นี่ข้องอตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้ เราให้เราหามุมเนี่ย ให้มันแบบ ให้มันชนอ่ะ มันจะเป็นแนวตรงกลางพอดีเลย มันจะงออยู่ตรงกลาง พอดีเลย ให้หามุมที่ มุมแต่ละหมวกยังไม่เหมือนกันนะ นี่นะ พอเราได้มุมเสร็จใช่ไหม มันจะมีตัวเนี้ยที่มาด้วย ที่ไว้สำหรับติดกล้องเนี่ย จะมีกาว 3N อ่ะ 3M อ่ะ เราก็ติดเข้าไปเลย โอ้ยโอ้ยความทุกคน <laughs> กล้องความ ตัวเนี้ยมันจะมีกาว 3M อยู่ แล้วก็ติดเลยหามุมที่สวย มุมที่ดีที่สุดอ่ะ แล้วก็ติดเข้าไป นี่ อันนี้คือมันติดอยู่แล้วนะ เพราะเราไม่ได้ซื้อหมวกเพิ่ม เรามีแค่ใบเดียว ติดไปปั๊บ สมมุติติดแล้ว มันก็จะตรงอย่างนี้ทุกคน เห็นนะ มันจะดูตรง เห็นนะ เราดูตรงเสร็จ ทีเนี้ย เราต้องติดตั้งกล้องก่อน ติดตั้งกล้องก่อน GoPro เนี่ย ถ้าเป็น Gopro8 อ่ะ ตัวฝาเนี่ยมันจะปิด เราต้องหาซื้อฝานะ ตัวฝาเดิมมันจะปิด เดี๋ยวไปหยิบให้ดูฝาเดิม นี่ทุกคน ฝาเดิมจะเป็นอย่างนี้ นี่คือฝา GoPro จากเครื่องเลย จะไม่เห็นว่า จะไม่เหมือนกัน เห็นว่า ฝานี้จะเป็นรูกับฝานี้จะไม่เป็นรู เดี๋ยวดึงให้ดู เดี๋ยวขอดึงแป๊บ อึ๊บ อึ๊บ ดึงไม่ออก ทุกคนดึงไม่ออก แป๊บหนึ่ง ดู นี่ได้ เดี๋ยวเราให้ดูมุมประมาณนี้ทุกคน นี่ฝาเดิมจะ นี่จะเป็นอย่างทรงนี้ จะมีสีแดง ที่เขาไว้ดูว่าแบตล็อกไม่ล็อก นี่คือฝาเดิม เราต้องไปหาซื้อฝานะ ฝาปิดแบตก็เป็นตัวนี้ ฝาเนี่ยราคาประมาณ300กว่าบาท ที่ซื้อมานะทุกคน สำหรับถามว่าตัวเคสเนี่ยเอามาทำไม ตอนแรกเนี่ย สำหรับถ้าใครไม่อยากจะใช้ ไม่อยากหาซื้อฝา หาซื้อเคสราคาถูกกว่าก็100กว่าบาท นี่จะเอาเคสมาเจาะรูอย่างนี้ เห็นปะ แล้วเราทีเนี้ยเราก็มั่นใจแล้วว่าเป็นยังไงแบต GoPro เราก็ไม่ตก ถ้าเราถอดฝาถ่ายเนี่ย เวลารถมันกระแทกอะไรอย่างเงี้ย โอกาสตกมันมีเนี่ย ทีเนี้ยเราเจาะรูเคสเนี่ย เจาะกันเองนะ ต้องเจาะกันเอง อันนี้ซื้อมา100กว่าบาท เจาะรูเนี่ยยังไงฝาก็ไม่ตก แล้วก็มีสามารถกันกระแทกกันน้ำได้ด้วย กันน้ำก็คือกันน้ำฝนเวลามันเข้าทางร่องเนี้ย ร่องพวกเนี้ย มันจะกันได้ นะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย นี่เสร็จแล้วเราก็ ไอ้นี่เลย เอาเคส เดี๋ยวขอเอาเคสใส่ใน GoPro แป๊บ นะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ ใส่ไอ้นี่เสร็จแล้ว เคส ตัว Gopro8 จะไม่เหมือน GoPro 7 นะ GoPro 7 เขาต้องมีอะไรอะเหมือนกรอบอะแต่ Gopro8 มันมีเนี่ยไอ้นี่ให้เลย ไอ้ที่เสียบอะแล้วก็เสียบลงเข้าไป เสียบลงไปสิ ผมต้องตั้งกล้องอีกแล้ว นี่แหละลำบากไม่มีขากล้องก็อย่างเงี้ย งั้น เดี๋ยวขอเสียบก่อน ขอตัวเสียบแป๊บ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ติดหมวกเสร็จแล้ว ติดล็อกอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว GoPro เราต้องทำให้มุมอ่ะมันชิดนะ เห็นว่าเห็นตัวมุมกล้องปะมันจะเห็นกล้องปะกล้องมันจะหงายเพราะว่าตอนเราใส่หมวกอ่ะหมวกเราจะทิ่มหน้านึกภาพ ตามนะทุกคนนะ นี่แบบมาแบบมีความรู้เลยนะวันนี้ พอเราได้เสร็จแล้วใช่ไหมตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ของ GoPro ของแท้นะ เพราะว่าตัวนี้เราก็ ไอ้นี่เหมือนกัน ติดแล้วเรามีติดแล้วไงเพราะว่าเราใช้หมวกใบเดียวไงเราก็เลยถ่ายดู ตัวนี้ราคา 2,000 อุปกรณ์ก็มีตีนตุ๊กแก จากคำแนะนำว่าให้เอาด้านนิ่มๆเนี่ย ให้ติดกับตัวอะแดปเตอร์ ให้ลองแต่ก่อนติดอะลองเสียบดูก่อนนะว่าได้หรือเปล่าลองเสียบก่อน ติดกับ เอาตัวนิ่มๆอะติดกับด้านตัวอะแดปเตอร์พอเอาด้านแข็งๆเนี่ย ฝัดแข็งๆเจ็บๆเนี่ยเอาติดกับตัวหมวกนะเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะแน่นกว่า มันจะอยู่กว่านะ ขี่ความเร็ว100ไงก็100กว่าตอนนั้นขี่อยู่120ก็ไม่หลุดนะทุกคน ขี่120ไม่หลุด120ไม่หลุดนะ แล้วก็มีตัวกาว 3M ทุกคนเห็นปะเห็นตัวกาวปะ ไม่โฟกัสอีกทุกคนโอ้นี่สีเทาๆเนี่ย เทาๆเนี่ยเป็นกาว 3M นะกาวอันเนี้ย อันเล็ก กาว 3M เนี่ยเล็กเลยต้องติดหลายๆชั้นนะทุกคนแต่ถ้าแนะนำให้เป็นกาวอันใหญ่ พอเราติดเสร็จใช่ไหมไอตัวกาว 3M อ่ะมันจะล็อกกับหมวกอ่ะตัวหมวกอ่ะอยู่ แต่พอมาล็อกกับตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่อยู่ เลยต้องเอาแล้วแต่คนนะบางคนก็เรียก cable tie เรียกหนวดกุ้ง แล้วแต่ ผมเราเรียก cable tie แล้วกัน เนี่ยเอามาติด แล้วแต่คนนะ บางคนเรียกไม่เหมือนกัน เอามาล็อก แต่ถ้าเป็นอันใหญ่มันก็น่าจะล็อกสัก2อัน อยู่ที่ว่าจะใช้เส้นใหญ่เส้นเล็ก ถ้าเส้นใหญ่ก็2อันนี่ อันนี้ใช้เส้นเล็กนะ เอามาล็อก นี่แล้วมันจะเป็นอยู่ทรงนี้ อย่างแรกต้อง เนี่ยเห็นปะที่เจาะรูไว้ มันจะกันน้ำด้วย เวลาแบบลุยฝนก็ลุยได้ เนี่ยเจาะรูไว้ ปั๊บ ปั๊บเสร็จ ตัวนี่มันจะอย่างนี้ ปั๊บ แต่ต้องลองกันก่อนนะ อย่าเพิ่ง ไม่ใช่ ติดกันเลย นี่เสร็จแล้ว นี่มันก็เป็นทรงนี้ หมวกก็จะดูแบบเท่ๆหน่อย ดูแบบเท่ มันจะดูแบบคือแบบมีไมค์เหมือนคนเรามี ที่มีไมค์เสียบหูอะแล้วมันเจาะไมค์เจาะที่ปากอะมันจะดูแบบเท่ๆ แล้วข้างหมวกมันดูแบบอะไรมีเยอะ ดูเท่ดี แล้วแต่คนคิดนะว่าเท่ไม่เท่ ส่วนสายไมค์ใช่ไหมทุกคน สายไมค์เสียบงี้ อยู่ที่ว่าม้วน ตัวไม้เนี่ยคือเราม้วนสายไว้อยู่แล้วไง ตัวไม้นี่เราก็จะเก็บถอด ข้างในอ่ะที่มันแกะได้อ่ะ ลืมแล้วเรียกว่าอะไร แกะออกนะ แกะออก แล้วเอา นี่ อันนี้พันแล้ว เราพันไว้แล้ว ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เสียบไปเลย เสียบปั๊บ หามุมให้ดี แต่จากเอาแนะนำให้ไอ้นี่ก่อน ให้เสียบสายนี่ สายนี่เสียบเข้าไป สายโป๊ะ เสียบสายนี่ก่อน แล้วเอา ไม้เนี่ยลอดข้างล่าง ลอดใต้หมวกเพื่อ จะได้ดูทรง เดี๋ยวเราขอ หาวิธีลอดใต้หมวกแป๊บ โอ้โต๊ะก็โยกอีก แป๊บหนึ่งคน ทุกคน เดี๋ยวเราขอตัดแป๊บหนึ่ง ตัดตอนเราเอา ลอดใต้หมวกเสร็จแล้ว ขอตัดแป๊บ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ลอดใต้เสร็จแล้วใช่ไหม เห็นนะ สาย ทุกคนดูนะ สายมันจะลอดไปข้างล่างละ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ โผล่ เนี่ยเห็นนะ สายจะโผล่ขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ย เราเอาตัวเนี่ย ที่เรามัดไว้อะ จัดดีๆนะ อย่าให้มันติดโดนจุดแดงๆ นี่เป็นหมวก วิโมล่านะ แต่ละใบมันก็จะไม่เหมือนกัน ติดดีๆ เสร็จแล้วกดล็อกไป อ้าว อ้าว อ้าวเฮีย อ๋อ ติด เนี่ยเห็นนะ ต้องติดดีๆอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะล็อกไม่ได้ นี่เห็นนะ ติดโป๊ะดังละ ทีนี้พอเราได้แล้วเราก็จัดแต่งนิดหน่อย นี่ไม้ที่เราจะไว้ประจำนะ ก็คือไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็มันตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกก็กดได้ นี่เสร็จแล้วหมวก กล้อง Gopro8 นะทุกคน Gopro8 ติดหมวก ก็จะเป็นทรงนี้ จะมีอะไรเท่ๆหน่อย แล้วแต่นะ ไอ้บางคนอาจจะใช้เป็นแบบที่มันติดตรงกลางอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่เป็นแบบข้องออย่างเราเนี่ย มันจะเป็นแบบ มันจะมีแบบที่เขาติดตรงกลาง เรียกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ มีแบบนั้น หรือแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ ความชอบนะ แต่แบบเราชอบแบบนี้มากกว่า มันดูเท่อะ เท่นะทุกคน จริงๆมันเท่จริงๆ มันเหมือนมีไมค์อ่ะ พอเราสวมหมวกแล้วตรงนี้เป็นไมค์ สายไมค์ เราก็พูดใส่ไมค์ แต่จริงๆไมค์อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่พอไว้ตรงเนี้ย เสียงลมข้างนอกจะไม่เข้านะ เวลาขี่แรงๆ เพราะเราก็ปิดกระจก นี่แหละ หมวกเท่ๆ Gopro8 สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายทุกคน โหแม่งเท่ว่ะ